เอาละครับขอกราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ Mr. Prime ไซเบอร์ตอนวันนี้เราก็จะมาทำ Q&A ครั้งที่ 6 นั่นเอง เป็นการฉลองครบ 1,000 วิดีโอของช่องนี้นะ ก่อนที่จะไปดู Q&A นั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อให้ผมถึง 30,000 Subscriber และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกไปนั้นก็ไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าคำถามแรกก็คือ ชอบเล่นเกมอะไรที่สุดเกม Minecraft ครับ จะมีซีรีส์อะไรใหม่อีกมีแน่นอนครับ 3. คนภาคไหนภาคกลางครับ ตอนนี้เรียนจบยังยังครับ อยู่โรงเรียนอะไร ผมขอไม่บอกดีกว่า ทำไมถึงทำ YouTube ก็คือตอนแรกผมไม่คิดจะทำช่อง YouTube ด้วยครับ ก็คือผมว่างแล้วไม่มีอะไรทำผมก็เลยลองทำช่อง YouTube ขำๆดู ก็คือ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังหรอกนะว่ามันจะมีคนดูอ่ะ แต่เกินคาดครับมี 492 คนดู ผมเหวอเลย เฮ้ย เราก็มีคนดูเหมือนกันว่ะผมแล้วไงครับ มีคนดูก็ทำต่อสิครับ ไหนๆก็มีคนดูเยอะขนาดนี้แหละ นั่นแหละก็เลยทำต่อจนถึงปัจจุบันนี้นั่นแหละคำถามข้อต่อไป พี่ชอบไททันตัวไหนที่สุด ถ้าเป็นจักรวาลดาฟักบูมผมชอบไททันคาเมล่าแมนนั่นเอง แต่ถ้าเป็นจักรวาลดอมสตูดิโอผมชอบไททันเพนซิลวูแมนนั่นเอง เป็นคำถามข้อต่อไปเลย ชอบคู่ไหนใน skin พี่มากที่สุด ผมไม่เข้าใจคำถามครับนะผมขอข้ามนะ เคยดูอนิเมะไหม เคยครับ ชอบดูอนิเมะเรื่องไหนที่สุด ถ้าชอบจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องนี้ อันดาดันนั่นเอง ถ้าอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง โคซึบะหรือชื่อไทยขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี ใช่ครับ เป็นอนิเมะที่ผมชื่นชอบมาก เหมือนเอากาวมาทำนั่นแหละคำถามข้อต่อไป พี่ครับซีรีส์โลกเวทมนต์พี่จะทำถึงกี่ภาค ก็คือตอนแรกจะทำสัก10 ภาค แต่ว่าตอนนี้ทำภาค 3 ให้รอดดีกว่า spoil ซีรีส์พี่คลั่งรัก EP 84 หน่อยครับ ก็คือจะเป็นฉากที่พี่คลั่งรักสู้กับ ซีเพนนั่นแหละ ต่อไป จะมีซีรีส์ใหม่มาไหมครับ แน่นอนครับ มาแน่นอน พี่รู้จัก Skibidi ตอนไหน ก็คือตอนที่มันมาแรกๆนั่นแหละ ผมก็เหวอเฮ้ย คนสมัยนี้เขาดูโถส้วมกันแล้วเหรอวะ โถส้วมสู้กับกล้อง อ่ะผมก็นั่งดูไปนั่งดูไปเรื่อยๆ จนมีเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมน ผมก็เฮ้ยมีหัวลำโพง ดูไปเรื่อยจนมีแบบเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนก็คือมีไททันของเขา ผมก็ดูไปเรื่อยๆ เฮ้ย ถึงยุคบรสิทธิ์นั่นแหละ นั่นแหละดูไปดูมา จนแบบไอปูวิทอะที่มันส่งบรสิทธิ์เข้าไททันสปิเกอร์แมนร่างแรกอะผมเหวอเลย เฮ้ย มันเข้าสิงแล้วจะเป็นยังไงต่อวะ ผมก็เลยดูไปเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้นั่นแหละ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า Skibidi จะจบแบบไหนนะ ต่อไป พี่มีแฟนไหมครับ ไม่มีครับ แต่ถ้าเป็นในซีรีส์ก็จะเป็นมิโดริ แม่ของไอ้บาวนั่นแหละ ต่อไป 6 อยากให้พี่ทำซีรีส์วายมากครับ ซีรีส์วายโอ้ชิปและ เอางี้ทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำซีรีส์วายคอมเมนต์มาว่าทำทำ นั่นแหละ ถ้าไม่ ถ้าไม่อยากให้ทำก็ พิมพ์ว่าไม่ทำแล้วกันนะ โอเค6ไอ้7 TV Woman เคยทำให้บาวเจ็บใจไหม ต้องไปถามตัวมันเอง ไอ้บาวตอบดิ เฮ้ย ตอนไหนก่อน ก็คือตอนที่เธอไปช่วยไททันสปิเกอร์ยังไงล่ะ เธอปล่อยให้ฉันถูกเหล็กทับ แล้วก็ไม่หันมามองฉันอีก มัวแต่ไปช่วยไอ้คิริโตะ มันเป็นภารกิจ เอาภารกิจมาอ้างหรือไม่อยากจะช่วยฉัน นี่ฉันจะกลับไปช่วยนายแล้วแต่นายหายไปไหนไม่รู้ โอ้ยถ้าจะมารับช้าขนาดเนี้ย ปล่อยให้ฉันกลับฐานเอาเองดีกว่าอีก นี่นายจะเอาแบบนี้ใช่ไหมเบาทำไมอ่ะ แล้วจะทำไมอ่ะ นายยุ่งโมโหฉันเหรอ แล้วจะเธอจะทำไมอ่ะ อ้าว อยากตายใช่ไหมเบา แล้วจะทำไมอ่ะ เธอจะทำอะไรฉันได้ นิกแกไม่รอดแน่ไอ้เบา ผมจะปล่อยให้สองคนนั้นทะเลาะกันไปก่อนแล้วกันนะ ผมจะไม่ยุ่ง โอเค นั่นก็เป็นคำถามข้อต่อไป อยากให้พี่ทำประวัติตัวละครในช่องตัวเอง ก็คือตอนแรกผมก็จะกะจะทำนะ แต่ว่าทำไปทำมามันนานนะครับ ถ้าทำจริงๆก็จะเป็นชั่วโมง โอเค นั้นก็อาจจะทำในอนาคตนะครับ พี่อายุเท่าไหร่ ผมจะบอกอายุของผมใน Q&A ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ ผมอายุ 16 พี่อยู่จังหวัดอะไร นนทบุรีครับ พี่เป็นเกย์ไหม ผมไม่ได้เป็นเกย์ครับ แต่ผมสนับสนุนเพศ LGBTQ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาง่ายๆคือผมสนับสนุนทุกเพศนั่นแหละ พี่จะเปิดหน้าไหม ก็คือตอนแรกผมอาจจะเปิดนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เปิดดีกว่านั่นแหละ ในอนาคตผมอาจจะเปิดแน่นอน ใบไม้ที่นำมาแลกผมเป็น FC พี่มานานแล้ว ขอบคุณมากครับ ทำไมถึง สร้างช่อง YouTube ก็คือผมว่างแล้วไม่มีอะไรทำนั่นแหละ ทำไมพี่ไม่ทำเอาชีวิตรอดเลย ก็คือซีรีส์เอาชีวิตรอดนั้น ผม พยายามจะลงนะครับ แต่มันติดที่ตัวผมนี่แหละ ก็คือผมเล่นไม่เก่ง ผมเล่นกาก ไม่รู้จะไปทำอะไรก่อนนั่นแหละ ก็เลยเอาชีวิตรอดก็อาจจะน้อยลงแต่ว่าตอนนี้มีเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ ผมพยายามจะทำแล้วกันนะ ต่อไป พี่ชอบกินไก่ย่างมีข้าวเหนียวหรือไม่มี ผมกินได้หมดนั่นแหละ ไม่มีข้าวเหนียวก็กินได้ มีข้าวเหนียวผมก็กินได้นั่นแหละ สักวันคงจะเป็นยูทูบเบอร์ดังเหมือนพี่แน่นอน สักวันหนึ่งคุณจะดังเหมือนผม หวังว่าผมจะได้เจอพี่สักครั้ง หวังว่าผมจะได้เจอคุณสักครั้งเหมือนกัน ต่อไปฮิเมโนะมีพลังได้ยังไง ถ้าถามว่าฉันมีพลังได้ยังไงเหรอ ก็คือมีคนเอามาให้นั่นแหละ แต่ฉันไม่บอกหรอกนะว่าเป็นใคร แต่ว่าเป็นคนที่เกลียดท็อกซิกบาวแบบเข้าเลือด เข้าเส้นกระดูกดำ เขาเลยมอบพลังให้ฉันเพื่อไปล้างแค้นให้พ่อกับแม่ฉัน แต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ มันเป็นความผิดของไททัน แล้วยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะแก ไปหมู่บ้านฉัน แล้วไปต่อสู้หรือเรียกไททันมา ฉันก็ไม่คงสูญเสียพ่อกับแม่ไปหรอก อ้าวนี่โทษฉันเหรอเนี่ย ใช่ เฮ้ยแต่สุดท้ายเธอก็ทำไม่สำเร็จนะก็แง่ล่ะแกเป็นพระเอกอะใครจะเอาแกลงอะ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมน่ะคนลำโพงสีชมพูน่ะเอาฉันลงจริงดิ บ่นอะไร เปล่าเปล่าก็เป็นคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ทำไมบาวถึงชอบและรักสปิเกอร์วูแมน ตอบสิบาวถ้าแกตอบไม่โดนใจฉันละข้อ รับรองเลยว่าแกได้กลายเป็นเศษเหล็กแน่ เอาง่ายๆเลยก็คือ ทำไมฉันถึงรักสปิเกอร์วูแมนเหรอก็คือยายนี่เป็นคนเปลี่ยน ให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนแรกที่ฉันลงมาดาวโลกนี้ ฉันก็ ไม่สนใจอะไรเลยนอกจากตัวเองก็เลยไล่ฆ่าพวกพันธมิตร แต่ว่าได้สปิเกอร์วูแมนมาช่วยทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในถึงทุกวันนี้นั่นแหละถ้าไม่ได้สปิเกอร์วูแมนนะบอกเลยกลุ่มพันธมิตรชิบหายหมดรวมถึงกลุ่มสกีบดีทอยเลทด้วยแกว่าไงนะเปล่าครับ เฮ้ยตอนที่แกมาโลกใบนี้ครั้งแรกนี่แกมันเหี้ยจริงๆอ้าวเฮ้ย อย่างนี้ได้ไงอะ แล้วทำไม เดี๋ยวหลังเลยหลังอะไรหลังจากนี้จะไม่ทำอีกแล้วครับคำถามข้อต่อไป พี่มีลูกไหมไม่มี Mr. Prime ไซเบอร์ตอนมีเมียกี่คนคนเดียว จบนะทุกคน ความจริงมี500กว่าคนนั่นแหละถ้ามีโดดี้รู้นี่กลัวกูตายแน่เลยนั่นแหละคำถามข้อต่อไป Mr. Prime ไซเบอร์ตอนสรุปเป็นตัวอะไร ถามว่าผมเป็นตัวอะไรแล้วก็ผมจะแถลงไขให้แล้วกันนะผมคือชาวไซเบอร์โทเนียนมาจากดาวเคราะห์ไซเบอร์ทอนถ้าใครนึกถึง หรือนึกไม่ออกว่าชาวไซเบอร์โทเนียนเป็นยังไงก็ให้นึกถึงพวกทรานส์ฟอร์เมอร์ในหนังอะนะที่สามารถแปลงร่างเป็นยานพาหนะอะไรก็ได้นั่นแหละผมสามารถแปลงร่างเป็นรถดับเพลิงได้ก็แค่นั้นถามว่าผมมีพลังอะไรเหรอ ผมมีพลังแทบจะทุกอย่างเลยสามารถข้ามเวลาได้เดินทางข้ามเวลาหยุดเวลาสามารถชุบชีวิตคนตายได้แต่ทุกคนน่าจะถามผมว่าทำไมพี่ไม่ชุบชีวิตของสปิเกอร์วูแมนเหรอเอาง่ายๆครับชะตาใครชะตามันผมไม่อาจยุ่งเกี่ยวได้โอเค โอเคนั่นก็เป็นคำถามข้อต่อไปเลยแล้วกันนะ Let's go จริงหรือเปล่าที่บ่าวเคยจับหน้าอกของสปิเกอร์วูแมน เรื่องจริงทุกคนเรื่องจริงเฮ้ยฉันไม่เคยจับอย่ามาโกหกบ่าว แกจับหน้าอกฉัน แกอย่าคิดนะว่าไม่รู้ตัวน่ะ ฉันไม่ด่าแกฉันก็นึกว่าแกไม่ได้ตั้งใจจับหน้าอกฉันแต่แกตั้งใจใช่ไหมที่แกจับหน้าอกฉันเนี่ย เปล่าเปล่านะเอ้ยบ้าเอ้ยเป็นคนอย่างงี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะดาร์คสปิเกอร์แมนเอ้ยไม่เป็นคนอย่างงี้ว่า อ้าวไอ้คิริโตะไม่ใช่ ใช่ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้อ้าวชิปแล้ว จบคลิปนี้กระทืบมันเลยนะทุกคนได้เอาชิบหายแล้ว ฉันขอร่วมวงด้วยอ้าวชิบหายแล้วไง คำถามข้อต่อไป พี่ชอบมาสไรเดอร์อะไรที่สุดมาสไรเดอร์เหรอ ก็ต้องเป็นมาสไรเดอร์กีสอยู่แล้วคำถามข้อต่อไป พี่ชอบอนิเมะเรื่องไหนสุดก็ดันดันกับโคโนสึบะ พี่เคยตีกับเด็กช่างไหม ไม่เคยตีครับ ผมไม่เคยตีกับเด็กช่างเลย แต่ว่าถ้าตีกับโรงเรียนเดียวกันก็เคยตีอยู่ อย่าหาทำตามนะทุกคนมันไม่ดีนั่นแหละคำถามข้อต่อไป พี่เคยคิดจะทำซีรีส์ต่างโลกไหม เคยครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ ชอบทรานส์ฟอร์เมอร์ไหม อย่าเรียกว่าชอบครับ เรียกว่ารักเลยดีกว่า ต่อไป นักโทษเอิร์ธคิดว่านักโทษเดียสวยไหมตอบสิเอิร์ธว่าฉันสวยไหม ฟ้องปากฉันนะเดีย อือฮึไม่ ว่ายังไงนะ ไม่สวย อ๋อ อยากจะโดนใช่ไหม โดนอะไรฉันให้แกพูดใหม่อีกที ไม่ แกยังสู้หมอออมยังไม่ได้ อ๋อ นี่บอกว่าหมอออมสวยกว่าฉันใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเธอหยิบอะไรอะรอแป๊บหนึ่งอ๋อใครก็ได้ เรียกรถพยาบาลทีอ๋อไปคำถามข้อต่อไป เบลคาเวล่าแมนตัวไหนอันตรายที่สุด ถ้าอันตรายที่สุดในจักรวาลผมนะ ก็คงจะเป็นจักรวาลนี้ ก็คงจะเป็นตัวนี้ แต่ผมยังไม่ได้เรียกชื่อจากคอมเมนต์เลย ตัวนี้อันตรายที่สุดครับ แค่เห็นหน้าเขาเนี่ย ไม่ถึง2วิก็ร่วงไปม่วงๆแล้ว แล้วก็ไซแอนติสบาวคาเมล่าเป็นตัวละครที่อันตรายที่สุดและฉลาดที่สุดในจักรวาล แม้แต่แอสโตรทอเรตยังไม่กล้าแหยมแหละครับคำถามข้อต่อไป พี่ครับทำไมอยู่ในเมซิสภาค1และ2มันกากจังครับพี่ <laughs> มันโง่ เฮ้ย กูได้ยินนะโว้ย หยอกหยอกโว้ย สาเหตุที่ยูนิเมซิสมันกากก็คือ ตอนที่ผมทำซีรีส์นี้แรกๆ ผมกะสเกลพลังตัวละครไม่ถูก มันก็เลยออกมากากแบบนี้ แต่ว่าภาค3เขาอาจจะกลับมาก็ได้ใช่ไหมยูนิเมซิสไม่ spoil โว้ย นั่นแหละคำถามข้อต่อไป พี่มีแผนทำโลกเวทมนต์ภาค1และ2ใหม่ไหมครับ แน่นอนครับว่ามี เพราะว่าภาค2มันออกทะเลไปไกล ภาค1ยังพอรับได้อยู่ ต่อไป พี่ชอบไททันตัวไหนที่สุดในจักรวาลดาฟักบูม ไททันคาเมล่าแมน Mr Prime ไซเบอร์ตอน มีเลขากี่คนและเลขาเป็นตัวอะไรครับ มีพลังอะไรบ้าง ถามว่าผมมีเลขากี่คนก็คือคนเดียวก็คือคนนี้ ก็คืออีสึนั่นแหละ มีพลังอะไรเหรอ มีพลังไฟ เป็นเลขาของผม ส่วนอาสึเป็นเลขาของมิโดริใช่ไหม ใช่ มีพลังน้ำแข็ง ถามว่าผมไปเอาเลขาคนนี้มาจากไหนก็คือ บ้านเกิดของทรงคนนี้ถูกจักรพรรดิโยดอนทำการกลืนกินชีวิตดวงดาว ผมก็เลยไปช่วยมาทัน โชคดีแค่ไหนแล้วที่ไปโดนแดกเข้าไปเนี่ย ใช่ไหมบิโดริ ใช่ เอ้ยหันมามองหน่อยทำไม ดูอะไร ดูลูกสะใภ้เหรอ บ้านแกสิ โอเคนั้นไม่ยุ่งแล้วกัน คำถามข้อต่อไป ตั้งแต่พี่พากย์เสียง มามีเสียงไหนบ้างที่พี่ไม่ชอบ ก็คือเสียงตอนแรกๆ ก็คือเสียงตอนที่ผมทำซีรีส์หรือทำคลิปแรกๆ แต่ว่ามันก็ยังไม่เท่ากับเสียงนี้ คือเสียง Speaker Woman ในช่วงแรกนั่นแหละ เสียง Speaker Woman มันออกเป็นผู้ชายมาก
แกวะเนี่ยทีวีไม่เรียกมาประชุมอะไรตอนนี้
นั่นแหละครับ เสียงมันออกเป็นผู้ชาย แต่ว่าปัจจุบันก็แก่แล้ว ละมั้งนะ ไปคำถามข้อต่อไป พี่เมโนะทำไมต้องโกรธบาวขนาดนั้นด้วย พูดมาได้ยังไงว่าฉันไม่โกรธมัน เพราะมันคนเดียวทำให้ฉันสูญเสียครอบครัว สูญเสียพ่อกับแม่ไป เพราะไอ้ไตไททันของแก เดี๋ยวมันไม่ใช่ของฉัน ของไอ้ Mr. Prime นู่น แล้วยังไง ถ้าแกไม่ส่งไตไททันมา ฉันคงไม่สูญเสียหรอก มันไม่ใช่ไททันของฉันด้วยซ้ำโกหก เอา ยังไงซะ ฉันก็ขอสาบานจะฆ่าแกให้ได้เลย เฮ้ย ใช่บ่าวนายมันคนเลว คนชั่ว คนละยำ โอเค ข้ออย่างชั่ว พี่คิดยังไงกับซีรีส์ FNK ของผม เห็นอยาก ให้มาเร็วๆ ผมคิดว่าเป็นซีรีส์ที่แปลกใหม่ดีนะ สำหรับผมคือสนุกเลย แต่ว่าต้องปรับปรุงเรื่องเสียงพากย์หน่อยแล้วกัน โอเค ถ้าผู้ติดตามถึง 30,000 คุณมีแผนอะไรไหม ผมอาจจะเอาตัวละครของพวกคุณมาอยู่ในซีรีส์ผมก็ได้ ต่อไป ถ้าผู้ติดตามพี่ลดลงถึง 300 พี่จะรู้สึกยังไง แค่ตอนนี้มันลดลงเหลือ 1.99 หมื่น ผมก็ท้อแล้วเนี่ย นั่นแหละ ผมจะท้อแล้วก็เจ็บใจว่าผมทำคลิปไม่ดีพอเหรอ ถึงเลิกติดตามผม นั่นแหละ ถึงผมท้อ ถึงผู้ติดตามผมจะลด ผมก็จะทำต่อไป ทำให้ช่องมันดีขึ้นนั่นแหละ ตอนนี้พี่มีไข่ ตอนที่พี่มีไข่ Skibidi Toilet ครั้งแรกพี่รู้สึกดีใจยังไง ผมกระโดดโลดเต้นเลยอะกระโดดลั่นบ้านอะเอ้ยตะโกนลั่นบ้านเออนั่นแหละตะโกนลั่นบ้านต่อไป พี่ชอบเลข ไหนมากสุดเลข7ครับ พี่ชอบสีอะไร สีเขียวครับ พี่บาวเป็นเกย์ไหมไอ้บาว ฉันไม่ได้เป็นเกย์นะโว้ย ฉันเป็นหุ่นยนต์ และก็ไม่มีใครเอาด้วยอ้าวเฮ้ย Speaker Woman พูดนี้ได้ยังไงอะถ้าพี่บ่าวในช่องพี่ ข้างรักจากอนาคตมาสู้กับเอ็นล่างตาบวกในช่องผมคิดว่าใครจะชนะ ไอ้บ่าวตอบสิ เอ็นตาบวกนั่นพลังก็สูสีพอๆกับฉันนะ แต่ถ้าเอ็นตาบวก เผลอไปฆ่า Speaker Woman หรือ TV Woman เมื่อไหร่ฉันจะทำการเปิดร่าง Berserk หรือร่างข้างบอกเลยว่า เลือดสาด และคำถามข้อสุดท้าย น้องอายุเท่าไหร่ 16 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ Q&A ครั้งที่ 6 ถามว่าทำไม Q&A นี้ถึงทำช้า ก็เพราะว่าผม เผลอลบคลิปและไฟล์คลิปมันหาย 3 รอบแล้วและบางครั้งผมก็เผลอลบนั่นแหละครับ ก็เอาไว้เจอกันครั้งใหม่ สวัสดีครับ ใครไม่กดไลค์แล้วก็ ผมจะส่งพี่ดวงไปหาคุณเอง